สวัสดีค่ะ มื้อนี้อันเอิ้นพามาหาหน่อไม้เด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ เพิ่นออกเรียงแถวรอเอิ้นพุ่นน่ะ อืม ออกหลายคักเด้อจ้ะ แมนเบิดละจ้ะหน่อไม้เนาะ อัน ถัดไปทั้งพุ่นอ้อมกอหลายคักไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ งามงามไหมจ้ะ บักไงเนาะ คุณน่ะ ตึ๊บ <laughs> นี่จ้ะ เพิ่นออกหลายแล้วจ้ะ กำลังงามเนาะจ้ะ ยาวเบิดเลยแม่จ้ะ ยาวหลายแล้ว เสียมเอิ้นบ่เข้าไหมจ้ะ ใส่มีดดีกว่าเนาะจ้ะ ง่ายกว่ากัน <laughs> ปั๊มกับเสียมอยู่ งามงามไหมจ้ะ หน่อนางดินแล้วจ้ะ งามงามไหมจ้ะ โอ้ย งามงามไหมจ้ะ เห็นไหมเนาะ <laughs> อึ๊บ โอ้อ่อนอ่อนไหมจ้ะเนาะนี่ <laughs> ขนาดเสียมบ่เข่าเด้อจ้ะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ติดต่อจ้ะ โอ้ มันไงไหมจ้ะ บ่ธรรมดา นะ ไงคัก <laughs> งามงามไหมจ้ะขาวขาวสวยสวย อันนี้คือปลาที่เอิ้นหาเด้อจ้ะปลาหน่อไม้เนาะ เอิ้นทายให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นบ่ถึงกับว่าหกเนาะจ้ะแต่ก็โอเคอยู่ ไปบ่ยากดอกจ้ะ เนี่ยจะปลาที่เอิ้นหาเนาะ เพิ่นสิยาวไปพูนเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานเอิ้นเอาไปขุดมาขี้หิน <laughs> ออกมาเป็นแบบนี้ เสียมอันนี้หลายเสียมทู่หลายจ้ะ ปลาเป่าเนาะจ้ะ เอิ้นบ่ค่อยมีแห้งแผ่เนาะใหม่เด้อจ้ะ ใหญ่ <laughs> คุณน่ะ มีแต่หนอใหญ่ๆงามๆไหมจ้ะ อือ คิดฮอดเมืองไทยเด้เนาะ เอิ้นสิไปซื้อเสียมดีๆเลย พาพี่น้องเอาหน่อไม้ในหูเด้อจ้ะ เออ ว่ามีหมองตั้งกล้องไว้จ้ะ เออ เอิ้นเสียดายเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นยาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่ำกล้อง ยาวหลาย ฮ้อนหลายเอิ้น <laughs> เอิ้นสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ ได้หลายแล้วจ้ะหน่อไม้บ่มีหมองเก็บแล้ว <laughs> โอ้ย อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะโอ้ยหนักเนาะ นี่จ้ะ มีแต่งามๆ <laughs> กลัวพี่น้องบ่เห็น โอ้ยเออ หนักด้วยจ้ะ <laughs> เนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเอิ้นซื้ออิหยังก็อันที่เอาเป้ใส่หลังนะ คนดอยเพิ่นเฮ็ดกันนะเอิ้นสิซื้อจั่งซั้นละมาเป้เนาะ <laughs> หนัก ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ อัน ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นมาตลอด เนาะจ้ะอันมื้อวานนี่เอิ้นบ่ได้มาขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทำธุระ <laughs> แดดอยู่จ้ะมื้อนี้ก็แดด กลับบ้านแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ